แฟนคลับชาวจีน นนกุลแท็กแอฟทักษอรกลางไอจีหลังรู้ข่าวเปิดตัวดูใจ เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิง หลังจากที่พระเอกดังอย่างนนกุลชานนท์นั้น ได้ประกาศถึงความสัมพันธ์กำลังดูใจนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอร งานนี้เหล่าชาวโซเชียลก็แสดงความเห็นเสียงแตกออกเป็นสองฝั่ง และวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย โดยชาวเน็ตจำนวนมากก็ได้เข้ามาแสดงความยินดี และบอกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงาม ขณะที่ชาวเน็ตอีกฝั่งก็บอกว่าทั้งคู่ไม่เหมาะสมกัน เนื่องจากช่วงวัยอายุที่ต่างกันมากถึง 16 ปี อาจทำให้ความรักไม่ยืดยาว และบางรายถึงขั้นขอเลิกติดตามแอฟทักษอรและนนกุลเลยทีเดียว และล่าสุดแฟนคลับชาวจีนของนนกุลนั้นก็ได้แท็กข้อความ นางเอกสาวแอฟทักษอรกลางไอจีหลังรู้ข่าวเปิดตัวดูใจ โดยชาวจีนจำนวนมากได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และยินดีกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ขอพรและพรแด่เทพธิดาของฉัน ใบหน้าของเธอเป็นที่รักจากคำสัญญาของเธอ เป็นคนเพียงไม่กี่คนและเธอยังหลงรักคุณด้วยความกล้าหาญของคุณ เมื่อวานนี้ แอดแอฟทักษอร แอดนนกุล แอปไปดูแลแล้วนะ ขอให้หายไวๆ มาเร็วคนมากมายรักคุณและสนับสนุนการตัดสินใจของคุณเป็นต้น